จากช่วงที่แล้วนะคะที่เราได้ไปเห็นหิ่งห้อยช่วงตัวเต็มวัยที่มีอยู่ในประเทศไทยสามประเภทคือหิ่งห้อยน้ำจืดหิ่งห้อยน้ำกร่อยและหิ่งห้อยบกกันไปแล้วนะคะว่ามีหน้าตายังไงแต่กว่าเจ้าหิ่งห้อยเหล่านั้นจะกลายมาเป็นหิ่งห้อยที่เราได้เห็นเปล่งแสงวับวาวอยู่ท่ามกลางความมืดของยามค่ำคืนนั้นก็ต้องผ่านระยะของการเป็นหนอนหิ่งห้อยกันมาก่อนค่ะซึ่งเจ้าตัวหนอนของหิ่งห้อยนั้นนะคะจะหน้าตาเป็นยังไงอาจารย์ก้อยก็พาก้ามปูเดินทางมายังห้องเพาะเลี้ยงเพื่อดูโฉมหน้าของหนอนหิ่งห้อยทั้งสามประเภทค่ะ
และก่อนที่เราจะไปเห็นหิ่งห้อยจริงๆนะคะ ตอนนี้อาจารย์เขาพาก้ามปูมาดูตัวอ่อนใช่ไหมคะหรือว่าเป็นตัวหนอน
ค่ะ
ก่อนที่จะแบบมาเป็นหิ่งห้อยตัวตัวอย่างนี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างด้านหน้านี่เป็นหิ่งห้อยชนิดไหนอะคะอาจารย์
นี่เป็นหิ่งห้อยน้ำจืดค่ะ ตัวตัวเขาจะเป็นตัวหนอนยาวๆสีดำๆนะคะ
อ๋อเนี่ยเหรอ
ถ้าสังเกตว่าอ่าคือเขาอ่ะจะหน้าตาจะเหมือนรากของพืชน้ำอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วเขาจะชอบอ่าใช้ชีวิตอยู่บริเวณผิวน้ำเพราะเขาต้องหายใจไม่ได้หายใจโดยได้อากาศจากในน้ำนะคะ
แต่ตอนนี้เห็นมันมีขาแบบขากระดึบกระดึบกระดึบ
ใช่ค่ะ
เหมือนมันนอนหงายท้องอยู่เลยอะ
เอกลักษณ์เขาคือนอนหงายท้องว่ายน้ำค่ะ
อ๋อ
โดยหนอนของหิ่งห้อยน้ำจืดนะคะจะมีรูปร่างยาวคล้ายๆกับกิ่งไม้เล็กๆลำตัวนะคะแบ่งออกเป็นปล้องๆอย่างชัดเจนค่ะแต่ละปล้องนะคะก็จะปกคลุมไปด้วยแผ่นแข็งๆมีหกขามีอวัยวะเรืองแสงหนึ่งคู่ที่ด้านท้องของปล้องที่แปดของลำตัวซึ่งแสงในระยะนี้นะคะจะเป็นแสงต่อเนื่องค่ะไม่กระพริบและจะอาศัยอยู่ในน้ำตลอดระยะเวลาที่เป็นตัวหนอนค่ะแต่ว่าจะหายใจเอาอากาศของออกซิเจนเข้าไปในร่างกายด้วยท่อที่อยู่ปลายก้นของตัวหนอนที่ยื่นโผล่พ้นขึ้นมาเหนือน้ำค่ะ
อย่างนี้มันต้องอายุประมาณเท่าไหร่มันถึงจะแบบว่ากลายมาเป็นหิ่งห้อยเป็นตัวนี้
จากตัวนี้อีกไม่นานค่ะ อีกไม่เกินหนึ่งเดือนก็น่าจะเข้าดักแด้เป็นตัวเต็มวัยได้แล้วค่ะ
ไม่เกินหนึ่งเดือนเหรอคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่านี่คือระยะตัวหนอนเขาโตระยะแบบประมาณระยะที่ห้าที่หกแล้วนะคะ
โดยวัฏจักรของหิ่งห้อยนะคะมีความคล้ายคลึงกับด้วงซึ่งประกอบไปด้วยระยะต่างๆสี่ระยะก็คือไข่ตัวอ่อนดักแด้และก็ตัวเต็มวัยค่ะซึ่งหิ่งห้อยที่มีระยะตัวอ่อนนะคะดำรงชีวิตในน้ำจะวางไข่บนดินที่ชื้นแฉะริมน้ำมอสหรือใต้ใบพืชน้ำขึ้นอยู่กับชนิดของหิ่งห้อยค่ะส่วนหิ่งห้อยชนิดที่มีตัวอ่อนดำรงอยู่บนบกนะคะจะวางไข่บนพื้นดินบริเวณที่ชื้นแฉะค่ะ
อืม
ถ้าเรามองเห็นนะคะใต้ท้องอะค่ะ ส่วนท้อง
อืม
อ่า ปลายส่วนท้องอะค่ะ จะเห็นเป็นจุดสีขาวๆ ตรงนั้นคือเขาสามารถเรืองแสงจากจุดขาวๆตรงนั้นได้ด้วยค่ะ
อ๋อนี่เหรอคะที่ อยู่ใต้ท้องเนี่ยเหรอ
เนี่ยค่ะ ตรงมีใต้
ที่ โอ้อาจารย์กล้าจับด้วย จับนะ
ค่ะ เนี่ยค่ะ จะเป็นจุดขาวๆเล็กๆนะคะ
เออนี่ไงจะ อ๋อมันจะเรืองแสงตรงนี้เหรอคะ
ค่ะ
ก็คือแสดงว่ามันเรืองแสงได้ตั้งแต่มันเป็นตัวหนอน
ใช่ค่ะ แล้วพอเขาเข้าดักแด้เขาก็เรืองแสงได้ค่ะ
อืม
ซึ่งหิ่งห้อยบางชนิดนั้นนะคะ ก็สามารถเรืองแสงได้ตั้งแต่ระยะเป็นไข่ โดยการเรืองแสงตั้งแต่ระยะนี้นะคะ ก็เพื่อป้องกันตัวเองไม่ให้ถูกกัดกินค่ะ
อันนี้ทำไมมันมีแบบว่าคือในนี้มันมี เหมือนเป็นกลมๆ
อ่ากลมๆนี้ไม่ใช่หิ่งห้อยค่ะ นี่เป็นอาหารค่ะ อันนี้เป็นหอย
<laughs> อ๋อเป็น อ๋อเขาก็กิน
หอยเราใส่หอยให้เป็นอาหารของเขา
เขาเขาเขากินอาหารกินหอยเป็นอาหาร
ใช่ค่ะ หิ่งห้อยทุกกลุ่มเราจะ อ่า จะกินหอยเป็นอาหาร แต่ถ้าเป็นหิ่งห้อยน้ำจืดก็กินหอยที่อยู่ในน้ำ
ค่ะ
อ่า หอยน้ำจืด อันนี้ก็หอยชายเลนอย่างเงี้ยค่ะแต่พอดีว่าอันนี้เราไม่มีเราเอาหอยน้ำจืดให้เขากินด้วย
อืมน้ำกร่อยน้ำ อ๋อ
ตัวหนอนของหิ่งห้อยจัดเป็นผู้ล่าในห่วงโซ่อาหาร ซึ่งตัวหนอนนะคะก็จะกินหอยฝาเดียวเป็นอาหารค่ะ โดยการใช้เขี้ยวกัดลงไปที่เนื้อหอยนะคะ แล้วก็ค่อยๆปล่อยสารเข้าไป ไปทำให้หอยตาย จากนั้นนะคะก็จะปล่อยสารค่ะ ซึ่งสารนี้นะคะก็จะทำให้เนื้อหอยนั้นเปื่อยยุ่ย แล้วเจ้าหนอนหิ่งห้อยก็ดูดกินเป็นอาหารค่ะ
อันนี้มันยังมีชีวิตอยู่ป่ะคะอาจารย์
มีค่ะ หลายคนจะอันนี้จะยากเห็นยากนะคะ
มันนอนนิ่งมากเลยอ่ะ
เพราะว่าอย่างเวลาเราไปแถวอัมพวาค่ะ เราเห็นตัวเต็มวัยของชนิดนี้ก็จริง แต่ว่าเราไม่ค่อยมีโอกาสเห็นตัวหนอนค่ะจริงๆที่อัมพวาเขาจะมีหิ่งห้อยสองชนิดนะคะ
โอ
ที่อยู่บนต้นลำพูที่เราไปชมกันนะคะก็สองชนิดที่พบเนี่ยก็จะแสงเขาจะกระพริบแสงต่างกันดูนะคะ
ค่ะ ก็เห็นมีตัว เหมือนแมงกะจั๊วเลย
หน้าตาปล้องเรืองแสงจะไม่เหมือนกัน
ค่ะอืม
ซึ่งนอกจากจำนวนปล้องเรืองแสงที่ต่างกัน จะทำให้เราเห็นแสงกระพริบที่ไม่เท่ากันแล้วนะนะคะจำนวนปล้องเรืองแสงนั้นก็ยังเป็นตัวบ่งบอกเพศของหิ่งห้อยได้อีกด้วยค่ะ ถ้าเป็นหนึ่งปล้องนะคะ แสดงว่าหิ่งห้อยตัวนั้นเป็นเพศเมียค่ะ และถ้าเป็นสองปล้อง แสดงว่าหิ่งห้อยตัวนั้นเป็นเพศผู้ค่ะ และสาเหตุที่ตัวผู้นั้นมีปล้องเรืองแสงที่เยอะกว่า ก็เพื่อเอาไว้กระพริบแสงส่งภาษารักให้หิ่งห้อยตัวเมียได้เห็นนั่นเองค่ะ
อุ้ยจานนี่ตัวอะไร
อันนี้เป็นกลุ่มของหิ่งห้อยบกนะคะ อันนี้เอามาให้ดูสองชนิดค่ะ
โอ้นี่มันดึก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 เลยอะ
อ่า ตัวที่มีสีส้มนี่เราเรียกหิ่งห้อยยักษ์ค่ะ
โอ้ตัวมันใหญ่มากคือเมื่อกี้ตัวแบบตัวเท่าเท่าเท่านิ้วข้อนิ้วอะค่ะอันนี้แบบว่าโตเต็มที่หรือยังยังเหมือนกัน
ยังค่ะ โตได้อีกค่ะ
โอ้ทำไมมันตัวใหญ่มากอาจารย์อันนี้จะพบอยู่
ค่ะ
ที่ไหนบ้างอะคะ
ก็ถ้าตามป่าสวนยางหรือว่าตามอ่าอุทยานแห่งชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นพื้นที่สูงนิดนึงนะคะก็จะพบเขาค่ะก็ตัว
จับได้เหรอ
จับได้ค่ะเขาก็จะกินหอยทากบกเป็นอาหารนะคะ
ก็กินหอยเหมือนกัน
ค่ะ
มันไม่เหมือนหิ่งห้อยอะเหมือนเหมือนแมลงเหมือนตะขาบเหมือนอะไรไม่รู้อาจารย์มันขามันเยอะแยะอย่างเงี้ย
มีหกขาเอง
อาจารย์แล้วอย่างนี้มันมันมีแสงไหมอะ
ก็ปกติถ้า
ตัวอ้า
ได้เห็นตัวอ่อนของเจ้าหิ่งห้อยแต่ละประเภทกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าก้ามปูก็ยังไม่เห็นว่าแต่ละชนิดนั้นมีการกระพริบแสงแบบไหน อาจารย์ก้อยจึงพาก้ามปูเดินทางกันต่อไปยังตำบลบางน้ำผึ้งเพื่อไปดูหิ่งห้อยในธรรมชาติกันค่ะ
และตอนนี้นะคะก้ามปูกับอาจารย์อัญชนานะคะก็เดินทางมาถึงตำบลบางน้ำผึ้งอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการแล้วค่ะเพราะว่าอาจารย์บอกว่าที่นี่นะคะเราอาจจะได้พบหิ่งห้อยที่เป็นสองกลุ่มใช่ไหมคะที่เป็นน้ำกร่อยกับน้ำจืด
กับน้ำจืดใช่ค่ะ
แต่ว่าเราจะเดินทางไปดูเจ้าหิ่งห้อยเนี่ยยังไงคะอาจารย์
ค่ะ อ่าหิ่งห้อยชนิดแรกที่เราจะไปดูเราไปดูน้ำกร่อยก่อน
ค่ะ
ค่ะถ้าจะไปดูน้ำกร่อยเราจะไปดูตามริมฝั่งอ่าริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ
ค่ะ เรือน่าจะพร้อมแล้วนะคะ
ค่ะ
คุ้งบางกระเจ้าซึ่งตั้งอยู่ในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ไร่ เป็นพื้นที่สีเขียวที่รายล้อมไปด้วยชุมชนเมือง และเป็นสถานที่ที่ได้รับการยกย่องจาก Time Magazine ให้เป็น The Best Urban Oasis of Asia เมื่อปี สองพันหก ค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะก้ามปูกับอาจารย์เนี่ยก็ลงเรือนะคะเพื่อที่จะไปดูหิ่งห้อยแล้วก็ใช้เวลานะคะตั้งแต่ออกจากฝั่งเนี่ยตอนนี้ก็มาอยู่แบบว่ากลางแม่น้ำเจ้าพระยานะคะโดยปกติอะค่ะธรรมชาติของหิ่งห้อยมันจะออกมาให้เราเห็นนะคะ นานไหมคะเหมือนกับว่าดึกไหมคะ
อ๋อก็จริงๆประมาณว่าอ่าเราดูเวลาพระอาทิตย์ตกนะคะพอพระอาทิตย์ตกประมาณสิบห้านาทีเนี่ยค่ะเราเตรียมตัวได้เลยเดี๋ยวก็จะค่อยๆเห็นอ่าจะมีบางตัวที่เริ่มกระพริบแล้วแล้วพอหลังจากนั้นก็จะมีจำนวนมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราว่าต้องเฝ้ามองกันนะคะว่าเราจะได้เห็นหิ่งห้อยสักกี่ตัวนะคะ
ค่ะ
เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปได้ไม่นานนะคะ แสงสว่างดวงน้อยๆนับร้อยนับพัน ก็ค่อยๆเปล่งประกายวับวาวขึ้นตามต้นไม้ที่ขึ้นอยู่ริมน้ำค่ะ
โอ้โหตอนนี้นะคะก็ด้านหลังก้ามปูเนี่ยที่ต้นไม้นะคะมองไปเห็นแสงแบบว่าระยิบระยับของหิ่งห้อยอะค่ะ
ซึ่งมองดูแล้วนะคะ ก็คล้ายๆกับไฟดวงเล็กๆที่ประดับอยู่บนต้นคริสต์มาสเลยล่ะค่ะ
ค่ะ ซึ่งแบบมันมันกระพริบสวยมาก แล้วก็จังหวะของการกระพริบอะค่ะ เหมือนแบบจะเท่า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 กันทุกตัวเลย
ใช่ค่ะ เขาเป็นกลุ่มของหิ่งห้อยที่กระพริบพร้อมกันค่ะแต่บนต้นนะคะ
ค่ะ
ก็บนต้นที่เราเห็นต้นลำพูที่มีแสงเงี้ยค่ะ ก็จะมีหิ่งห้อยสองชนิดที่เขาสามารถ
ค่ะ
อ่า อาศัยอยู่ร่วมกันบนต้นลำพูต้นเดียวกัน ก็จะมีกลุ่มที่กระพริบเร็วค่ะ
โอ้
แล้วก็กลุ่มที่กระพริบช้าค่ะ
อย่างที่เราเห็นนี่ก็คือกระพริบช้าหรือเร็วคะจังหวะเมื่อกี้
เมื่อกี้เร็วค่ะ
แสงที่เกิดขึ้นในตัวหิ่งห้อยนั้นนะคะ ก็เกิดจากสารประกอบที่เป็นสารตั้งต้น คือสารลูซิเฟอริน ซึ่งจะทำปฏิกิริยากับเอนไซม์ลูซิเฟอเรส โดยจะใช้ เอ ที พี ซึ่งเป็นแหล่งพลังงานภายในเซลล์ และมีออกซิเจนที่ได้จากการหายใจของหิ่งห้อย ผ่านท่อลมไปทำปฏิกิริยาภายใน ทำให้เกิดแสงซึ่งแสงที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ จะเป็นแสงเย็นที่ไม่มีความร้อนค่ะ ซึ่งจะแตกต่างจากแสงอื่นๆ อย่างเช่นพวกตะเกียง แสงไฟฟ้า หรือแสงจากดวงอาทิตย์ค่ะ
การกระพริบเร็วกระพริบช้านี่มันมีผลอะไรยังไงบ้างอะคะอาจารย์
การกระพริบก็เสมือนเป็นภาษาของเขาใช่ไหมคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นกระพริบต่างกัน จังหวะต่าง ต่างกัน ก็คือพูดด้วยภาษารักที่ต่างกันนั่นเอง เพราะฉะนั้น อ่า ถ้ามีตัวผู้อยู่บนต้น
ค่ะ
อ่า เป็นชนิด อ่า ที่กระพริบช้า อ่า ตัวเมียเขาก็จะรู้ว่า อ๋อ นี่มีตัวผู้ของเขาอยู่บนต้นนี้ด้วยนะ อ่า เขาก็จะได้เข้ามารวมกลุ่มกัน แล้วก็พบรักกันบนต้น แต่ถ้าต้นไหนที่มีตัวที่กระพริบเร็ว เร็วอย่างเดียว ตัวเมียของตัวที่กระพริบช้าค่ะ ก็จะได้ไม่มา ไม่มาอยู่บนต้นนี้
อ๋อ
เพราะว่าไม่มี
ไม่มีเหมือนกับสายพันธุ์ชนิดเดียวกัน
ไม่มีชนิดเดียวกัน ใช่ค่ะ หิ่งห้อยเนี่ยค่ะ นอกจากจะใช้เป็นสัญญาณสื่อรักแล้ว
ค่ะ
เขาก็ยังสามารถใช้เป็นสัญญาณที่ป้องกันตัวได้ เพราะฉะนั้นการที่เขากระพริบแสงค่ะ
ค่ะ
เขาก็ป้องกันผู้ล่า ไม่ให้
ค่ะ
ไม่ให้มา ไม่ให้มากินเขา มาทำร้ายเขาค่ะ
ซึ่งความจำเพาะของแสงกระพริบนี้นะคะ ก็มีประโยชน์ในการป้องกันการผสมข้ามสายพันธุ์ ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเจนนะคะ ในพื้นที่ที่มีหิ่งห้อยหลายชนิดอาศัยอยู่รวมกันค่ะ
ตอนนี้เราก็มีการวิจัยเหมือนกันค่ะ คือเราพบว่าความหลากหลายของต้นไม้ที่หิ่งห้อยไปเกาะเนี่ยค่ะ มีค่อนข้างหลากหลายค่ะอย่างในบริเวณคุ้งบางกระเจ้าเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็มีหลากหลายชนิดแล้วค่ะ มีทั้งลำพู จาก ปอทะเล
ค่ะ
อ่า มีบางที บางทีพบบนต้นมะม่วงก็มีนะคะ
อ๋อ
ค่ะ แต่ว่าเกือบทุกต้นเนี่ยค่ะ จะพบว่าไม่อยู่ริมน้ำก็อยู่ริมถนนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บริเวณรอบๆก็จะเป็นพื้นที่ที่ตัวหนอนเขาอยู่ได้ มีแบบบริเวณที่ชื้นแฉะ มีหอยที่เป็นอาหารของเขา
นอกจากหิ่งห้อยและแมลงบางชนิดที่สามารถเรืองแสงได้แล้วนะนะคะ ก็ยังมีราและเห็ดบางชนิดค่ะ ที่สามารถเรืองแสงได้เช่นเดียวกัน อย่างเช่นเห็ดพาเนลลัสสติปติคัส และเห็ดกระสือ ที่เรืองแสงได้ในยามค่ำคืน โดยสารที่มีชื่อว่าไรโบฟลาวิน ที่เปลี่ยนพลังงานทางชีวเคมีเป็นพลังงานแสง เพื่อเตือนภัยให้ศัตรูรู้ว่าพวกมันมีพิษ และนอกจากสิ่งมีชีวิตบนบกบางชนิดที่เรืองแสงได้นะคะ ก็ยังมีสิ่งมีชีวิตบางชนิดใต้ท้องทะเล ก็สามารถเรืองแสงได้เช่นเดียวกันค่ะ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้นติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
ถ้าเป็นแบบว่าเราคนทั่วๆไปเองเรามองเราก็จะเข้าใจว่าโอ๊ยมันมันเรืองแสงได้อะไรอย่างเงี้ย